พอติดไฟปั๊บ มันไม่ดับครับ ดึงไม่ตายก็ไม่หลุดครับ ติดตั้งชุดฟิวส์นะครับสำหรับตัดการทำงาน เมื่อเราพบ ขี้เกลือขึ้นที่ 40 แอมป์ฟิวส์ที่เราใส่ด้านหน้าจะต้องสูงกว่า สวัสดีครับ พบกับพวกเรานะครับช่อง Supersamart นะครับกับ ผมช่างกบศิรภพอู่ K99 Outdoor Service ครับผม วันนี้นะครับพอดี มีลูกค้าท่านหนึ่งนะครับรถของท่านเจ้าของช่องนี่แหละเนาะมีความต้องการที่จะใช้ ในส่วนของ ระบบ พลังงานสำรองนะครับสำหรับชาร์จอุปกรณ์ใช้งานต่างๆระบบไฟฟ้านะครับเนาะตอนนี้ก็จะมีมาในส่วนของการติดตั้ง accessory เพิ่มเติมก็คือตัว INVERTER ที่ใช้ในรถยนต์นะครับอันนี้ ก็จะเป็น INVERTER นะครับขนาดประมาณ500วัตต์เนาะ500วัตต์ประมาณ500วัตต์นะครับเป็นวัตต์คำนวณเนาะ เขาแจ้งมาเราก็ไม่ได้ตรวจสอบจริงหรอกว่ามัน500วัตต์จริงหรือเปล่าแต่ว่า มันจะมีอยู่หลายขนาดด้วยกันจะ500วัตต์ 1,000 วัตต์ 4,000 วัตต์นะครับแต่ใช้ในรถยนต์ผมแนะนำว่าไม่ควรจะเกิน500นะครับเพราะมากกว่านี้มันก็จะกินไฟแบตเตอรี่จะมีผลกับไฟฟ้ารถยนต์แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งมันก็เกินความจำเป็นนะครับเราเอามาใช้แค่ ชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จอะไรแค่นั้นนะครับอาจจะไปเสียบหม้อหุงข้าวก็คงไม่ไหว 6,000 วัตต์ก็ไม่อยู่ครับเสียบหม้อหุงข้าวเนาะ คราวนี้เราก็แนะนำเอาไว้ใต้เบาะคนขับเหตุผล ง่ายๆครับเพราะว่าเนื่องจากคันนี้เคยมีการ ติดตั้งสายไฟอัปเกรดระบบมาแล้วนะครับเราสังเกตดูเนาะ มีการติดตั้งสายไฟอัปเกรดระบบมาแล้ว
ดูตรงจุดไหนไม่แน่ใจครับ ด้านในใช่ไหมครับ
นี่ครับมีสายไฟที่เดินมาแปลกๆนะครับ เข้าไปในรูนี้แล้ว นะครับ เข้าไปในรูนี้แล้ว ส่องไฟให้
โอเค
นะครับ เราก็ควรเอามาเข้ารูเดิมไม่ควรจะไปเปิดแผลใหม่
อืม
นะครับ อาจจะเปลืองสายไฟนิดนึงแต่ว่า ลดช้ำน้อยที่สุดเลือกสายไฟนะครับ สายไฟที่เราใช้ฉนวนที่ใช้ก็จะเป็นประเภทที่ไม่ลามไฟเนาะ ไม่ลามไฟส่วนประเภท PVC อะไรนั้นอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้สายไฟเราได้เตรียมไว้แล้ว
พักเมื่อไหร่คุณบอกได้นะ
นะครับ ก็ลองวัดขนาด คร่าวๆดูก่อนวัดความยาวคร่าวๆนะฮะ อันนี้เราก็ใช้สาย3มิลนะครับ3 square มิล
อืม
3 square มิลนะครับซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับ INVERTER ตัวนี้นะครับก็จะเดินไปคู่กันทั้งบวกและลบ นะครับโดยผ่าน อุปกรณ์ตัวนี้คือฟิวส์ต้องมีฟิวส์ตัดระบบนะครับเผื่อลูกค้าเอาไปใช้เสียบหม้อหุงข้าวเนี่ยเดี๋ยวสายไฟมันจะไหม้นะครับ
ครับผม
เมื่อเราตัดสายไฟได้ขนาดแล้วนะครับทั้งสายบวกแล้วก็สายลบเนาะ
อืม
เราก็ทำการพันเทป
อ๋อนี่ต้องพันเทปก่อนทำไมครับ
ให้เป็นระเบียบครับให้เป็นระเบียบสังเกตว่าทำไมเราจะไม่ได้ใช้ท่อร้อยสายไฟ
อ๋อ อ่า
แบบนี้นะครับ
อ่าอ่า
เราไม่ได้ใช้ท่อร้อยสายไฟมันอาจจะไม่สวยเท่าแต่ตรงนี้ครับเทปสายพันสายไฟที่เราใช้นะครับเป็นเทปพันสายไฟประเภท ไม่ลามไฟ
อืม
เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ
อ๋อโอเค
ไม่ลามไฟนะครับผมตัดมาเลย
ครับ อ่า
นะครับมีไฟนะเราเผากันสดๆเลยนะฮะ
นี่ทดสอบเองเห็นนะครับ
กล้อง
ครับผมก็วางกล้องเหมือนกันครับ
นี่ฮะ
อ๋อ
มันไม่ลามไฟครับมันติดแล้วมันก็จะดับเลย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อ
มันไม่ลามไฟนะครับมันติด มันจะดับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ท่อร้อยที่เราเห็นมันสวยๆ
อ่าเทียบไปดูเลยเทียบไปดูเลย
นี่นะ นี่ฮะพอติดไฟปั๊บ มันไม่ดับครับ มันก็จะลุกไหม้ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
แต่ว่าสายไฟที่เราใช้ฉนวนมันไม่ลามไฟแล้วเทปสายไฟที่เราพันก็ต้องไม่ลามไฟที่เรานะครับติดตั้งสายไฟ ตามเส้นทาง ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาก็ เตรียมความพร้อมด้านหน้าก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมือเลอะทีเดียว นะครับแล้วค่อยเข้าไปด้านในรถเพราะว่า พอเข้าไปอยู่ในรถลูกค้ามือเราจะเลอะไม่ได้ละเพราะว่าตะกี้เราต้องล้วงต้องอะไรมันก็จะมีการเปื้อนนะครับแล้วก็เตรียมการตรงนี้ให้เรียบร้อยทีเดียว อ่ะ สายไฟที่เราเดินเข้าไปมีสองสายก็คือสายลบและสายบวก นะครับ ลบและสายบวกก็แนะนำให้ต่อกับขั้วบวกลบแบตเตอรี่โดยตรงเลยแต่ ต้องนะครับใช้คำว่าต้องเลยนะครับมีฟิวส์ ติดตั้งชุดฟิวส์นะครับสำหรับตัดการทำงานในกรณีถ้าเกิดว่าสายไฟที่เราเดินไปเนี่ย มันอาจจะไปเบียดตัวถัง แล้วเกิดการช็อตลัดวงจรขึ้นนะครับป้องกันไฟไหม้หรือระบบสายไฟมีปัญหาให้ฟิวส์มันขาด หรือลูกค้านำไป ใช้งาน INVERTER แล้วก็เสียบอุปกรณ์ไฟที่มันเกินกำลังนะครับ ฟิวส์ตัวนี้จะได้ตัดการทำงานก่อนนะครับอันนี้การบัดกรีสายไฟ นะครับการบัดกรีสายไฟสังเกตนะฮะสายไฟที่เราใช้เป็นทองแดงเต็มเลยฮะ หนาตุ๊บ วิธีที่ถูกต้องก็คือการจำเข้าไปแบบนี้สวมแบบนี้นะครับแล้วทำการบัดกรี แต่ <laughs> เราไม่สามารถทำได้ ทางทฤษฎีนะครับเพราะเราทำงานคนเดียวเพราะงั้นก็ให้ทาบเป็นตัว X แบบนี้นะครับปลอกสายไฟ ให้มีความยาวประมาณ1เซนติเมตรนะครับแล้วก็ทาบเป็นตัว X นะครับแล้วก็พัน ก็หากันแบบนี้ เราก็จะได้การต่อสายไฟในลักษณะนี้นะครับแล้วก็ ทำการบัดกรีนะครับคราวนี้ตะกั่วเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายประเภท จะมีตะกั่วประเภทที่มี ก็เรียกว่าตัวสารที่เป็นฟัก ใช้ในการน้ำยาประสานพูดง่ายๆนะครับ ในบางลูกก็จะมีตลับน้ำยาประสานที่เราต้อง ใช้น้ำยาประสานเนี่ยมาทาบริเวณชิ้นงานก่อนเราตะกั่วแทงเข้าไปแต่ว่าตะกั่วที่เราใช้ตัวนี้ก็จะผสมฟักหรือน้ำยาประสานไปแล้วก็ไม่ต้องใช้นะครับ ก็ ทำการนะครับจี้ หัวแรงจี้ไปที่ตัว สายไฟนะครับให้ความร้อนก่อนคราวนี้สายไฟตัวหัวแรงนะครับก็จะมีปุ่มเร่งความร้อนนะครับไอ้ปุ่มตัวนี้ กดได้แช่ไว้ได้ไม่เกิน30วินาที นะครับถ้าเราไม่ปล่อยกดแช่ไว้นานๆหัวแรงก็จะเสียหายนะครับ เมื่อร้อนได้ที่แล้วเราก็ตะกั่ว จี้ลงไปบริเวณ เนื้อสายไฟเห็นไหมฮะ ผมไม่ได้จี้ที่หัวแรงนะผมจี้ที่ตัวสายไฟเลยเห็นไหมฮะ เนี่ย ตะกั่วมันก็จะเข้าไปเชื่อม ตัวสายไฟเรียบร้อยเลยโอเคเรียบร้อยครับผม ต่อไปก็พันเทปเก็บแล้วก็ย้ำสายไฟต่อมาเราก็จะมาย้ำตัวหางปลา ก็ หางปลาที่ใช้ สำหรับใส่เข้าไปที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็น คีมย้ำ คีมย้ำสายไฟนะครับ จุดที่ย้ำนะฮะจุดที่ย้ำกับบริเวณปากคีมก็จะมีหลายขนาดด้วยกันนะครับ มีหลายขนาดด้วยกัน โอเค แต่มันไม่
ความแตกต่างกันยังไงครับระหว่างใช้ตัวปอกกับตัวที่ใช้กรรไกร
ความแตกต่างกันก็คือถ้าใช้ตัวนี้มันก็จะทำให้สายไฟไม่บาดขาด
อืม
นะครับไม่บาดตัวสายไฟนะครับ แต่มีข้อเสียบางทีเราเข้าไปในซอกในหลืบในการทำงานจริงอ่ะมันเข้าไปไม่ได้ครับมันชน
อืม อืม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 
นะครับเพราะฉะนั้นการใช้กรรไกรจึงเป็นทางออกที่ดีนะครับ
อืม
ทางออกที่ดีแต่ก็ต้องฝึกให้ชำนาญไม่งั้นเราก็จะไปปอกเอาตัว สายไฟขาดไปด้วยนะครับเราก็จะปอกไปประมาณเนี่ยครับเซนหนึ่งเนาะ โดยปกติแล้วตัวหางปลาเนี่ยจะมีอยู่2ช่องนะครับ ช่องแรกสำหรับยึดติดกับ ตัว สายทองแดงอีกช่องหนึ่งยึดกับตัวฉนวนในลักษณะนี้นะครับ ทางที่ดีก็จะย้ำแบบนี้เนาะแต่ในทางปฏิบัติจริงครับเรามีเทคนิคนิดนึง ในการป้องกันการดึงหลุดนะครับ แทนที่ เราจะนำสายไฟทาบไปในลักษณะนี้เราย้ำเห็นไหมฮะ ผมทำแบบนี้ครับ นี่ผมทาบแบบนี้เลย
อืม
สวนทางนะครับ
ส่วนทางกัน
เราก็ทำการย้ำ สังเกตว่าตัว ปีกที่ย้ำเนี่ยมันจะพอดีขนาด
อืม
ย้ำที่เดียวแต่ เทคนิคของเรามีแล้วครับย้ำตัวใหญ่ กลับมาย้ำตัวเล็กอีกรอบหนึ่งย้ำสองทีครับมันก็จะแน่น แล้วหักพับกลับเห็นไหมฮะ แล้วก็มาย้ำทับจุดที่เป็นฉนวน ดึงให้ตายก็ไม่หลุดครับ
อืม
แน่นหนาครับเพราะมันเป็นการหักสายไฟกลับอีกทางหนึ่ง นะครับแน่นหนา อันนี้ขั้วบวกเรียบร้อยนะครับต่อไปก็ขั้วลบทำเหมือนกันครับผมสาเหตุที่ถามว่าทำไมเราต้อง เดินสายไฟใหม่เข้าไปในยังตัว INVERTER ของเรา นะครับอันนี้ผมเตรียมสายไฟเสร็จแล้วเนาะ
อืม
นะครับเหตุผลก็เพราะว่าอุปกรณ์ที่เขาให้เรามาครับ
อืม
จะเป็น อุปกรณ์สำหรับคีบกับแบตเตอรี่โดยตรง
อืม
นะครับ หรือที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถเลย
อืม
คือขนาดสายไฟมัน ค่อนข้างเล็ก นะครับ ในชุดที่มันให้มาเนี่ยบางครั้งก็มีขนาดที่ใหญ่ในบางรุ่น แต่สิ่งที่ ไม่ปลอดภัยก็คือ สายไฟของตัวรถเองนะครับที่มาเข้ายังที่จุดบุหรี่หรือว่าตัวแหล่งจ่ายเนี่ยอาจจะมีขนาดไม่ถึง1มิล 0.7 นะครับ square มิลหรือเต็มที่ก็ประมาณ1 square มิลนะครับซึ่งถ้าเราใช้งานนานๆเนี่ย มันจ่ายไฟไม่พออาจจะทำให้ฟิวส์ขาดหรือว่าระบบไฟตัวรถเสียหายได้นะครับเราก็ทำการเปลี่ยนสายไฟนะครับลากใหม่จากแบตเตอรี่เลยใช้สายขนาด 2-3 square มิลอันนี้ผมจะใช้3 square มิลนะครับ เดินเข้าไปใหม่เลย โอเค อันนี้พอเราเตรียมสายไฟเสร็จแล้ว นะครับอย่างที่บอกครับเราจะไม่เปิดแผลใหม่ นะครับรถคันนี้เคยมีการติดตั้งระบบไฟ เพิ่มเติมมาแล้วเราก็เข้ารูเดิมเลยครับ จริงๆแล้วถ้าเราเข้าช่องนู้นนะครับจะมีช่องสายไฟเข้าเนี่ยเราก็จะประหยัดสายไฟ แต่ เราไปเปิดแผลใหม่มันก็ไม่ค่อยดีเนาะกับคนที่รักรถเพราะฉะนั้นเราเน้นรูเดิมนะครับแล้วก็ร้อยสายไฟเข้าไป โอเคครับผมเดี๋ยวร้อยเสร็จแล้วมาดูกันต่อสายไฟแล้วก็เดินมาตามแนวที่ลูกค้าต้องการแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ย้ำขั้วหางปลาเหมือนเดิม แบบที่ทำด้านนอกนะครับเพื่อที่จะ จำเข้าไปกับ อุปกรณ์ของเราซึ่งถ้าเราดูนะครับเขา ใส่ฟิวส์มาให้เราแล้ว 40 แอมป์ นะครับ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอุปกรณ์ตัวนี้ต้องใช้ฟิวส์ 40 แอมป์ นะครับแต่ว่าในการใช้งานเดี๋ยวเราจะต้อง drop ลงนิดนึงนะครับไม่ให้มันเกิดการ overload มากเกินไปเพราะฉะนั้น ตรงนี้ 40 แอมป์ฟิวส์ที่เราใส่ด้านหน้าจะต้องสูงกว่า นะครับจะต้องสูงกว่านิดนึงนะครับ โอเค หมุนออกมา อันนี้จะมีแหวนรองมาด้วยนะครับ จะมีแหวนรองมา4ตัวนะครับ ก็จะลองในลักษณะประกบ โอเค ลอดสายไฟมารอก่อน ใส่แหวนไปก่อน1ตัว ฝั่งละ1ตัว ครับ แล้วก็ บวก นะครับ ลบ แล้วก็ใส่แหวนเข้าไป ใส่แหวนเข้าไป บวกอันนี้อะไรบวก
สีแดงอ่ะ
สีแดงนะครับ จำง่ายๆนะครับจำง่ายๆจำสีแต่จะให้ชัวร์ดูสัญลักษณ์นะครับบวกกับลบ ใส่ตรงขั้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ หมุนด้วยมือให้แน่นนะครับ สวิตช์นะครับ ปิดไว้ก่อนโอเค นี้เราก็จะประกอบเข้าไปกับขั้วแบตเตอรี่นะครับ อย่าเพิ่งใส่ฟิวส์นะครับ อย่าเพิ่งใส่ฟิวส์ เราก็จะใส่ขั้วบวกก่อน เมื่อเราพบ ขี้เกลือขึ้น ให้ใช้น้ำร้อน นะน้ำร้อนน้ำร้อนนะ ที่เราต้มกาแฟเนี่ยสักแก้วหนึ่งค่อยๆเทราดไปมันก็จะละลายขี้เกลือลงไป นะครับ โดยที่ไม่ต้องถอดทำอะไร โอเคอันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่ขั้วแบตเตอรี่บวกโอเคครับผมตอนนี้เราก็ ประกอบใส่ขั้วแบตเตอรี่ไปแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ใส่ฟิวส์ไปแล้ว นะครับใส่ฟิวส์ไปแล้วนะครับ ก็มาทดสอบการใช้งานการทำงานกันติดตั้งโน้ตบุ๊ก ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ พร้อมกับสายชาร์จ ทดสอบเปิด ไฟเขียวคือพร้อมใช้งานนะครับแล้วก็ดูนะครับ ไฟเข้าแล้วก็เป็นอัน เรียบร้อยใช้ได้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Supersamart ของพวกเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ